โอ้ยอย่าดึงกูนักหนาดึงอะไรนักหนาเนี่ยปล่อย โอ้ยให้กูได้เล่นเนี่ย โอ้ยดึงอยู่นั่นเลย
ลูบิกอยู่ไหนอะ
เขามาอยู่เครื่องกลาง
โหสี่ชั่วโมง
ไม่รู้ว่าไม้อยู่ตรงนี้เลยไม่รู้
โอ้เรียบร้อยเลย
อุ้ยเกือบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HAEYOSARANG ครับผมในคลิปนี้กลับมาอีกแล้วกับ Dead by Daylight นะมันคือฆาตกรตัวอะไรอ่ะ
ชี้ขับ
ไม่คุ้นเลยอ่ะตัวโซ่โซ่อ่ะ
ตัวรูบิก
เฮ้ยนี่เจออะไรไม่รู้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่กับลีอยู่กับลีอยู่ข้างหน้าเลย
เอโซ ไม่กูกำลังจะไปปลดรูบิกกับไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มันแน่นอน
ไอ ตัวไม่รู้หน้าขาวๆชุดดำๆ
อ๋อ
รูบิก
ตัวอะไรวะ
จูออนเหรอ
รูบิกรูบิก
รูบิกตัวอะไรวะพี่
ทำไร
The box.
ทำ
อุ้ย
มันทำไร
You opened it.
มันว้ามหากู
มันพูดด้วยอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้หน้าขาวๆที่มันหัวโล้นๆมะ
นะ ตามกูเคตามกูอีกเคคนเรื่องเป็นไงไม่ตาม อ๋อตามไปรุด ดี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 
ห้องวีอยู่ตึกใหญ่นะทุกคน
จังหวะนี้ครับพี่รถโจ๊กเป็นยังไงครับจังหวะนี้พี่รถโจ๊กปึ๊บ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 
เอ้ยมีคนยืนนิ่งอ่ะ ใครอะนั่งหลบอยู่ในพุ่มอ่ะลีเหรอ
ปั๊บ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 
อ้าว
<laughs> อุ้ย
และ
เรียกไปตรงนี้
อะไรอ่ะอุ้ย
เจอกันพี่เนมรักก่อยพี่โดน skill ไงพี่โดน skill
อะไรอ่ะโดนดึงแขนปล่อย
อยาก
ปล่อยไอ้เหี้ย
มารับแทนไงอยากมารับแทนพี่รุธอยากมารับแทนพี่รุธใช่ไหม
อะไรอ่ะมันคืออะไร
อยากรับแทนพี่รุธ skill ดีก็อยากรับแทนพี่รุธ
ไม่นะไม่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 มันจะทำอะไรอ่ะเขาจะทำอะไรอ่ะอุ้ยเกือบโดน
แล้วตัวที่นี่ไม่เคยเจอมันคือตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยเกือบอีกแล้วอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหใจเต้นไปหมดแล้วเนี่ย
ใครได้ไปเก็บรูบิกปลดทีคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เฮ้ยเอาอะไรผม
ดีไหมรีบไปปลดรูบิกดิ
ปลดรูบิกคนหนึ่ง
เห็นว่าขาวๆในแมป
เดี๋ยวเล่นยากนะติด
ตรงไหนอ่ะ
มันจะเต็มวงแล้ว
โอ้
ตอนนั้นคือรูบิกอ่ะ
ไอ้ขาวๆอะไรที่มันขึ้นอยู่ในแมปอะ
นั่นนะขาวๆในแมปอ่ะ
เฮ้ยคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอด้วยโอ้ยจะหลุดแล้วอันนี้เดียว
ก็นิยมเล่นนะเพราะมัน เกรียน
Tear your soul.
ลีเขาเห็นลีลีเขาเห็นลี
โอ้มันมีแขวน
ลีวิ่งลี
ไอ้ยันแล้วมันอยู่กับผมด้วยรูบิกอะไรเนี่ย
มีแขวนแล้วไอ้นี่ด้วย
ไฟฉายยังไม่ได้ใช้เลย
มันวาร์ปไปหาได้มันเลือกได้สองแบบมันจะเลือกวาร์ปไปหาหรือว่าจะปล่อยให้เขาปลดเสร็จ
เขาเล็งอยู่เขาเล็งอยู่ เยเคเข้าตู้อ่ะ เยเคเอาตู้มา
แกแล้ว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 
ไอ้เหี้ยเมาหลุดไอ้สัตว์เอ้ย
เมาลุก ไม่รู้เขาอ้อมมานี้
เมงผู้กล้า
เฟสสองแล้วโดนแขวนทีเดียวเฟสสองเลยเฮ้ย
วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่พี่
ไม่ทันแล้วเนี่ยเฟสสองแล้ว
ทัน
ไม่ทันเรียบร้อยเฟสสอง
พี่คิดไปเองยังไม่ถึงครึ่งรอบพี่คิดไปเอง
<laughs> คิดไปเองไหมล่ะ ทีเดียวไม่ได้เล่นเลยเนี่ย โอ้ยโทเทมไฟโทเทมไฟ
เจอกันพี่เจอกันพี่ กดเรียกฝ่ายพี่มันมาแล้วพี่
รีบมานี่ก่อนรีบมานี่ก่อน มาเหรอ
มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่
อยู่กับพี่รุธเนี่ย
หลีมั่วพูดไปเรื่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่จะพูดทำไมอ่ะ
กำลังไปแล้วกำลังไปแล้วมาแล้ว
ไป
ติดเน็กขังกันเต็ม คอนเทนต์แหละ
ไปซ่อมในนี่ ไปซ่อมในบ้านกัน
คิววิ่งไม่ปลดรูบิกนะใครจะซ่อม
ไปช่วยพี่รุ้ก่อนอยากฉายแสงว่ะ
ไอ้โทเทมไฟอยู่ตรงนี้หน้ากูเลย
ถอนดีเหรอ
แก้ไปแล้วอันหนึ่งอ่ะ
มันเป็นโทเทมที่แขวนครั้งแรกแล้วมันติดไม่รู้ตัว
เขาไป พี่รุ้วิ่ง
เฮ้ยอ้าวไม่มีใครปลดรูบิกเลยเฮียเรียบร้อย
คิวเดินไปปลดให้
ผมโดนดึงพี่ผมโดนดึงพี่
โดนดึงเหมือนกันโดนดึงเหมือนกัน หนีเร็วหนีเร็ว โอ้ยอย่าดึงกูนักหนาดึงอะไรนักหนาเนี่ยปล่อย โอ้ยให้กูได้เล่นเนี่ย โอ้ยดึงอยู่นั่นเลย
ลูกบิ๊กอยู่ไหนอ่ะมันแก้ไงอ่ะ
คิวมาแก้อยู่คิวแก้อยู่
พี่เดพี่อยู่กับพี่ไปละเด้อเจอกันจ้า
ใครวะนะ
อย่าโดนดึง เอาใครโดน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 นั่นน่ะ
คิวโดนคุม
โอ้ยโดนดึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยรำคาญโซ่ชิบหาย
ที่วาร์ปมาหาหรือว่ามันมีใครลากใส่ผมเนี่ย
เออ
มันวาร์ปหาได้เวลาคนถือรูบิกอะ
ไหนวะหาไม่มี
คือวาร์ปแล้วตีได้เลยเหรอไม่มีเสียงอะไรเลยเหรอ
มีแต่มึงติดไม่รู้ตัวเลยว่ะ
ลูบิกอยู่ไหนลูบิกอยู่ไหนเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้
โอ้ยโดนใส่แม่งอยู่เนี่ย
โคตรโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ย
โอ้ย โอ้ยแล้ว
ผมจะเป็นพระเอกให้ทุกคนเอง
ไอ้คิวโดนแขวนอยู่มีใครไปดึงไหม
ผมหนีอยู่ผมหนีอยู่ผมเฟสสองแล้วนะ
ไปไปดึงคิวมา
ในจุดนี้ไม่มีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาตามผมเขาตามผมอะไรลิอยู่ไหนวะ
แล้วลูกบิกยังอยู่ที่มือคืออยู่ปะ
เนี่ยพี่ข้างหน้าไปเนี่ยพี่
เนี่ยไหนอย่าบอกว่าเนี่ยอย่าบอกว่าเนี่ยลิแล้ว
ยังอยู่ อยู่ ที่ปลดแล้วที่ปลด
นี่ไงนี่ไงที่ผมแก้ไม่ได้พี่
วะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ยดึงกูจังไอ้เหี้ย
โชคดี โชค
โอ้แม่
โตพอโตแม่
ดีดึงโคตรบ่อยอ่ะคือแบบน่ารำคาญจริง ลิเขาตามลินะ
โอ้ยโตพอโตแม่มึงกูต่อยเกมแม่งเลยสัตว์ไอ้แม่ไอ้
<laughs>
เหี้ยกูปลดจะเสร็จแล้วไอ้ครับ
เหี้ยดึงกูจัง โอ้ย
เว้ย
มันปลดตรงไหนอ่ะ
เอลมีปีด
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนบ้านเล็กเลยไหน อ้าวถามแล้วไม่ตอบด้วยชิบหายแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมี ไปกูไม่เห็นวะ
ตรงที่มีต้นไม้ป่ะลิ
เออไม่มันบอกตรงไหนก็ไม่รู้กำแพงที่
<laughs> ตรงที่มีต้นไม้
โอ้โหนู่นเอมโคตรไกลอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
โดนแขวนที่สูงด้วย
เออ ไอ้เหี้ยถ้าไม่โดนโซ่อะมันกูไม่ตายหรอกเหี้ยโซ่ดึงกูทีนึงสามเส้น
พี่รุธโดนเขาว้าร์ปหาพี่รุธใช่ปะ
เอาวาร์ปเอาวาร์ปคิวช่วยเลี้ยง
เดี๋ยวฮิวได้นะช่วยแล้วลุมฮิวได้ปะ ตรงนี้มีเครื่องเนี่ยสบายเลย
วางมากเลยแล้ว เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ต่อจริงเราไหวชิวเราไหวชิว
รักษาทำไม
นี่ตรงนี้ ซ่อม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 
รักษาไม่ได้หรอ
ไม่ได้คิวเอา perk เจ็บมา ต้องไปถอนบ้านขาวๆนั่นน่ะต้องไปปลดปะ
น้องดอกน้องดอกต้องไปเอาออก
ไม่เขาเจอพี่รุธว่าเขาเจอพี่รุธว่า
พี่รุ้อยู่ไหนครับพี่รุ้
รุธอยู่บ้านใหญ่บ้านใหญ่กลาง
โอเคโอเคพี่ หยิบรูบิกไปทำอะไรต่อพี่
เออ กดปลด
คิดว่าพี่เนี่ยกลับปลดมันละ
แก้โอ๊ยอ๋อ
ตรงกลางไอ้บ้านใหญ่ตรงกลางนี่มีเครื่องปะ
โอ้ย โอ้ย
บ้านใหญ่ตรงกลางมีเครื่องแล้วก็ห้องวี
มันแปะมันควรคืออะไรทำไมมันวาร์ปมาที่รูบิกได้
มันวาร์ปไปได้ไงพี่เขาบอกไปแล้ววาร์ปไปได้พี่
เอ้า โอ้ งี้มันก็รู้สิว่าเรามีกำลังถอนรูบิกอยู่อะ
มันรู้มันก็รู้มันมีต้องมันเลือกเอามันจะปลดเรา
ตายแล้วผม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 ตายแล้ว
เราไม่ถูกทิศชีวิตไม่หาไม่ ไม่เนียมรถจะล้มอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงบ้านใหญ่พี่ข้างบ้านใหญ่ ผมกำลังวิ่งเข้าบ้านใหญ่
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ผมล้มแถวนี้แหละ ฮึบ
มันเห็นพี่พอดีระวัง
เขามาอยู่เครื่องกลาง
โดนคิวโดน
พี่รุ้ว่าไม้อยู่ตรงนี้เลยพี่รุ้
โอ้เรียบร้อยเลย
โอ้ไม่นะ
โอ้ my god ไปแล้วจ้า
อ้าวไม่นะ
มา
ตอนนี้ตายแล้ววะ
ตายดิลีมันทิ้งผมไปเฟสหนึ่งอะ
ไม่เคยจริงพี่ผมปั๊ม
เดี๋ยวพี่รู้ไปปลดล็อบบี้ก่อนคิวซ่อมไปเลยเนียนๆนะ
ทิ้งครับ
โอ้ยเฮีย
โอเครู้เรื่อง
คานมาข้างหน้าหน่อยคานมาข้างหน้าหน่อยโอ้โหไม่ทันละ
ไวมากอะ เขากด spacebar รัวๆเลยเมื่อกี้
มันจะเสร็จละ
เอาเขาแขวนสองแล้วว่ะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งวาร์ปมาหาลิ
โอ้โหรูบิกบาร์เลยนี่ว่า
ลีอยากให้เดี๋ยวพี่ไปปลดให้ เพราะว่าเอ้ยรูบิกไปไหนวะไอเดียไปแล้ว
เลี้ยวไปแล้วเลี้ยวแล้ว
ไอ้อาการมันยังอยู่ข้างบน
เรียบร้อยโดนวาร์ปหา มันโกงมากเลยนะกำลังจะปลดแล้วมันวาร์ปหารูบิกได้อะโอ้โหสามอันเลย
ไอ้กูซ่อมเครื่องนี้เสร็จกันลียื้อให้ไปให้เรา
เจ๊ จูกต้นไม้ รีเมมแล้วพี่รุธ
ต้นไม้ไหนวะเนี่ย เนมลีอยู่แถวไหนบอกพี่ที
แถวบ้านเล็กพี่
บ้านเล็ก
ทางซ้ายจะเป็นเนินลิอยู่ทางขวา
เห็นละ
ตรงข้ามกับเนินเลยบ้านเล็ก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนแล้ว แหม
ไอ้เหี้ยตัวคุยอยากกดเล่นไนท์ตา
เอาละครับภารกิจหาท่อ
โอ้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 
อันนี้คืออะไรทำเสียงท่อ
เสียงพิรุธ
เสียงคนเจ็บเสียงคนเจ็บเสียงคนเจ็บ
อ๋อ เสียง หรือว่าทำเสียงท่อ เขาเดินตามมาเลยวะเขาเห็นแล้วพี่รุธ ไม่ เอ้ยเสียว เสียว ทำไมกูไม่ได้เป็นคนเล่นทำไมกูเสียวแทนเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยคูดาวตู้คูดาวตันตู้มันไม่เสร็จ
เรียบร้อยปั่นดีโดนทุกคน
I'll tear your soul.
โอ้อีกนิดเดียวคูดาวตันตู้จะเสร็จไรสัตว์ใหม่ได้ช็อตงามๆอีกช็อต
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.